เออสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็มาอยู่กับแปลงข้างถนน ข้างถนนไม่ข้างถนนก็ดูมีสายไฟนะครับนี่ ทางนี้ไปบึงบ้าน ทางนี้ไป เมืองกำแพงนะครับ จังหวัดกำแพงเพชร ที่ผมอยู่เนี่ยกลางถนนข้างถนนไม่ใช่กลางถนนดิ ผมเช่าตรงนี้ห้าไร่นะครับ ทำอะไรมาก่อนปลูกอ้อยครับปลูกอ้อยปลูกอ้อยครับ ถามว่าได้ที่เช่าแล้วทำไมไม่เอาอ้อยต่อนี่เป็นอ้อยตอสี่นะครับ ถามว่าอ้อยถ้าสายอ้อยเขาก็จะเอาไว้ทำพันธุ์เอาไว้ทำอะไรอย่างเงี้ยซ่อมไป ถามว่าปีหนึ่งทำอ้อยได้แค่รอบเดียวนะครับ ถ้าเราทำดีๆจับจังหวะดีๆอ่ะ อ้อยกำไรรอบนึงยังไม่เท่ากับข้าวโพดดีๆรอบนึงเลยนะครับผมบอกเลย ทำไมถึงตัดสินใจเปลี่ยนมาทำข้าวโพดนะครับ เจ้าของเก่าเขาก็ทำเยอะ เขาก็สละให้ คนที่ทำกินรุ่นรุ่นใหม่มาทำบ้างนะครับมือเก่าๆ ที่เยอะๆอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ให้หรอกเราก็ไม่มีที่ทำเราก็ขอเขานะครับ ผม ก็มาดูก่อนว่ามีบ่อไหมนะครับข้างถนนนี่แน่นอนรถถึงแน่นอน มีบ่อไหมมีครับ บ่อน้ำไม่ขาด และน้ำไม่เป็นสนิมสามารถ หยอดได้ ทั้งปีนะครับหยอดได้ทั้งปี สามารถทำได้ทั้งปี ถ้าเราปรับที่ดีๆนะครับตอนนี้ข้างถนนเนี่ยมันต่ำนะครับ เดี๋ยวจะถอยหลังไถสักสองรอบ ถอยหลังเดินถอยหลังถอยหลังถอยหลังสาดดินขึ้นมานะครับสาดดินขึ้นมาสาดดินขึ้นมา แปลงเนี้ยจะวางน้ำหยดเหมือนเดิมนะครับ คือตอนไร่อ้อยเนี่ยผมไถตอออกแล้วผมก็ดันนิดๆหน่อยๆให้ตอซังเนี่ยมันอยู่ข้าง ขึ้นมา ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับต้นอ้อยต้นตออะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้ดันถ้าไม่ได้ดันออกนะครับเราไม่มีต้นทุนเราก็ไถกบได้ แต่อ้อยเนี่ยไม่ได้ลากริปเปอร์หรือว่าตัดแล้วนะครับมันไถมันแข็งมันไถไม่เข้าหรอกถ้าเอาผานสามมาทำมันก็ทำไม่ได้แปรปั่นมันก็ไม่ได้ ร่วนซุยเหมือนเราดึงน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมทำอะไรก่อนก็คือ ไถหนึ่งรอบแล้วดันตออ้อยออกเสร็จปุ๊บ ดึงน้ำใส่ครับพอดึงน้ำใส่รอให้ดินมันแห้งดินมันหมาดนะครับพอที่จะไถเข้าเราก็ ทำอะไรต่อครับ ไถครับแล้วเดี๋ยวไถแล้วปรับที่ครับเราก็ดู เรารู้แล้วล่ะว่า ตรงไหนมันต่ำมันสูงนะครับ ตรงไหนมันต่ำตรงไหนมันสูงพอเราให้น้ำเองเราก็ดูระดับน้ำเอาตรงไหนมันไม่ไปตรงไหนมันไปถูกไหม เราก็ปรับนะครับไถปรับเอาก็ได้ไม่ต้องดันอะไรขนาดนั้นถ้าไม่มีเวลาหรือว่าเราไม่มีรถตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องดูว่าประสบการณ์เป็นยังไงนะ ว่าอะไรขึ้น ไปอีก แต่ว่าเสร็จแล้วใช่ไหม อ่ะเมื่อกี้ถามกันนะครับ คนขับเป็นใบ้นะฟัง เขาฟังเสียงไม่ออกนะครับเมื่อกี้ถามเขาว่าน้ำมันเหลือเท่าไหร่เมื่อเช้าไปทำงานมานะครับ ปรับที่เนาะปรับที่นะครับ ลูกไร่ นะลูกไร่ที่นี่นะครับ ก็ ถ้าคนไม่ค่อยเป็นเนี่ยให้ไปปรับนะครับ แล้วเจ้าของอยู่ด้วยเนี่ยก็คิดค่าน้ำมันก็ได้หรือว่าชั่วโมงสามร้อย สี่ร้อยก็ว่ากันแล้วแต่งานยากๆหรืองานยังไงเนาะ อย่างทั้งวันเนี่ยนี่เพิ่งมานะครับนี่เขาเพิ่งมาไถของผมนะประมาณ หกห้าหกชั่วโมงนะครับไปทำงาน ถ้าเป็นคิดตามจริงเลยเนี่ยค่าปรับนะครับ ไถตรงไหนเราก็มองก่อนนะว่าที่ตรงเนี้ยมันน้ำมันไหลไปทางไหน มันเป็นโคกเป็นเนินตรงไหนเป็นโคกเราก็ไถเฉพาะโคกนะ อ่าเป็นเนินเราก็ไถเฉพาะเนินเสร็จปุ๊บเราก็ดันดันลงแอ่งดันลงแอ่ง อันนี้คือการปรับที่นะครับ อีกลักษณะหนึ่งในการปรับที่ก็คือไถทั้งหมดแล้วก็ลากเกรเดอร์นะครับอันนี้เราดันหน้าเอานะ ถามว่าอันไหนคุ้มมันก็อยู่ที่ว่าเราจะยังไงเนาะเราจะ เป็นยังไงเราจะเอาแบบไหนนะครับที่เรามัน slope น้อย slope มากหรือว่าเป็นแอ่งเป็นโคกเยอะนะถ้าที่แบบนี้ก็ดันหน้าก็ได้ไถปรับก็ได้นะครับแต่ถ้าที่มันเหลื่อมกันเยอะนะครับเราก็ต้องใช้เกรดเดอร์นะ ดูเอานะครับ ถึงไหนแล้วเนี่ย พอไถเสร็จไถปรับอะไรเสร็จแล้วก็ปั่นหยอดเราก็วางน้ำหยดนะวางเมนวางน้ำหยดได้เลยจบนะครับก็แค่นั้นเองนะ ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนต่อไปนะแค่นั้นเอง ถ้าตออ้อยเอาไม่ออกก็เกิดอะไรขึ้นพอเราไถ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 นะครับมันอ้อยมันก็ เกิดขึ้นเยอะนะขี้เกียจมานั่งสับมานั่ง ถอนออกนะครับมันก็จะเป็น ผลเสียต่อข้าวโพด ทำไมผมต้องดึงน้ำก่อน ถ้าทำยอข้าวโพดมาก่อนเนี่ยผมไถแห้งแล้วปั่นหยอดไปแล้วนะครับแต่ถ้า แต่ถ้านะครับ ลุป่าอ้อยใหม่ๆอย่างเงี้ยต้องดึงน้ำใส่นะครับมันจะไถได้ร่วนเนียนนะเดี๋ยวพาไปดูเนาะ ถ้าเกิดว่าเราไถมันไถเข้าไหมมันไถเข้าครับผ่านสามก็เข้ามันเป็นก้อนครับมันแข็งมันเป็นก้อนปั่นมันจะแตกให้ไหมครับ ถ้าไม่ใช่รถตัวเองเราจ้างเขามาปั่นเนี่ยเขาปั่นให้รอบเดียวสองรอบมันก็ไม่ไหวถูกไหม ปั่นได้รอบเดียวเราทำยังไงให้มัน ให้มันดีให้มันเนียนนะครับเนี่ยคุณดูนะครับ นี่ลองไม่ดึงน้ำใส่แล้วไถสิครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ มันก็ เป็นก้อนนะครับ คุณเห็นดินขาวๆอย่างเงี้ยนะ พอไถมาดำมืดเลยคุณดูนะครับ ดินข้างล่างมันซุยนะครับ เนี่ย ดินชื้นไม่ชื้นไม่เกี่ยวนะครับ ผมดึงน้ำให้ ถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะครับ ผมก็ดึงน้ำให้มันให้มันไถได้ร่วนซุยให้มันเข้าเนี่ยเห็นไหม แล้วเดี๋ยวก็ ไถเสร็จก็ปั่นหยอดเสร็จปุ๊บก็ดึงน้ำหยดอยู่ดีอยู่ดีอยู่ดีนะครับ อยู่ดี ใส่น้ำอยู่ดีนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องแบบ เอ่อแห้ง แห้งเปียกไม่เกี่ยวแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับ หมายถึงแปลงนี้นะ วิธีกรรมวิธีทำประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ จะให้ดี ดึงน้ำใส่ก่อนครับหญ้ามันจะไม่ขึ้น เราก็ต้องมามองอีกว่าเรามีเราสะดวกวิธีแบบไหนนะครับการทำข้าวโพดการทำเกษตรมันไม่ได้มีวิธีตายตัวนะครับ แต่มันก็จะมีระยะเวลาของมันนะครับ ในการฉีดยาใส่ปุ๋ยใส่น้ำนะครับ พันธุ์นะ ระบบน้ำเป็นยังไงนะครับ มัน adapt ได้หลายอย่าง มัน มันสามารถ นะครับ ผสมผสานได้หลายวิธี นะถึงจะเป็นอย่างนั้นถึงจะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันสนุกตรงนี้แหละว่าเราจะทำยังไงให้มันได้ผลผลิตมากที่สุดและ นะครับ ต้นทุนน้อยที่สุดนะไม่ใช่ว่าต้นทุนในการใส่ปุ๋ยน้อยกว่าชาวบ้านแล้ว ผลผลิตเท่าเขามันไม่ใช่นะครับ หรือน้อยกว่ามันไม่ได้ เราต้องได้มากกว่าเขาและลงทุนน้อยกว่าเขา นี่คือวิธีคิดของผม ตอนนี้ก็ ไปเรื่อยๆครับ อยู่กันไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวจะมีวิธีใหม่ๆมาทำให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็คือถ้าอยากได้เยอะได้สองตันขึ้นแน่นอนอ่ะนะครับ คุณหยอดร่องหกสิบ สี่จุดห้าโลต่อไร่ คุณได้แล้วคุณวางน้ำหยดทุกร่อง อย่างนั้นจบ แต่ถ้าคุณไม่มีคุณก็ หยอดร่องคู่ หรือไม่ก็หยอดร่องเกือบคู่นะครับ อ่ะประมาณนั้น แล้วมันจะ ดีเองนะครับ ได้แล้วแล้วเกียร์นี้ก็ดีใจแล้วนะครับ สำหรับมือใหม่ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ มีอะไรสงสัยยังไงก็โทรเบอร์มาแล้วกันนะครับ หรือในไลน์ก็ได้ หรือถ้าสั่งของก็ไปทางในเพจแฟนเพจนะครับ ลิงก์อยู่ได้ใต้ใต้ล่างคลิปนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ